นี่นะครับมีหนึ่งคำถามนะครับจากตรงไลฟ์ของเรานะครับเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นะครับคุณรวยแล้วนะครับก็ถามว่าทำยังไงดีนะฮะให้เลิกนิสัยเข้าออเดอร์ผิดทางแล้วชอบ เติมไม้แล้วก็เบิ้ลไม้แล้วก็พอร์ตแตก นะครับโอเค นะครับลักษณะนี้ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สิ่งที่คุณต้องปรับ ไม่ใช่เรื่องของเทคนิค นะครับฟังใหม่นะสิ่งที่คุณต้องปรับนะครับมันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องปรับเนี่ยมันคือเรื่องของวิธีคิด mindset และจิตวิทยา ที่อยู่ในหัวเรานี่แหละ นะครับ หลายๆครั้งนะครับคุณก็อาจจะมี moment ที่แบบว่าโอ้โหแม่งแบบ คือมัน คุณต้องเข้าใจมนุษย์ก่อนว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ อยากได้ แต่ไม่ยอมเสีย นะครับค่อยๆฟังไปเลยนะ อยากได้แต่ไม่ยอมเสีย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองเสียเนี่ย มันเริ่มจะอยากเอาคืนเหลือเกินนะ กับ สิ่งที่เราแบบเสียไปเนี่ย เช่นคุณก็จะมีแบบบางทีแบบเฮ้ยแฟนเพิ่งบอกเลิกเว้ยแม่งแบบอยากได้เขากลับคืนมาเร็วๆอ่ะคุณก็จะมี moment นั้นถูกป่ะหรือว่าแบบบางทีแบบว่าเฮ้ย เงินที่เราเสียไปเนี่ย กับการทำสิ่งเนี้ย เราก็อยากได้มันคืนกลับมาเร็วๆ นะครับมนุษย์ก็เลยเป็นสิ่งมีชีวิตที่โอ้โหอยากได้ทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้แต่เขาไม่ยอมเสียหรือไม่ยอมแลกอะไรเลย เช่นผมถามว่าคุณอยากจะรวยไหมหลายคนบอกว่าอยากจะรวยนะครับ แต่มีสักกี่คนที่ยอมแลกแรงหยาดเหงื่อพลังงานสมองอะไรบางอย่างเพื่อความรวยเนี่ยน้อยมากเลยนะ ทีนี้เราย้อนกลับมานะครับในเรื่องของการเทรด เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ เราเนี่ย โดนมันลากจนพอร์ตแดง แล้วเราก็มีพฤติกรรมซ้ำๆซากๆที่แบบเฮ้ยฉันพยายามจะกดพยายามจะกดพยายามจะกดยิ่งสมมุติว่าทองดีดปุ๊บคุณยิ่ง sell ดีดขึ้นไปอีก100จุด sell อีกดีดขึ้นไปอีก100จุด sell อีกมันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับมันแปลว่า เรากำลังอยากจะได้มันคืนโดยที่เป็นลักษณะของการเทรดแบบนี้เขาเรียกว่า martingale หลายคนเนี่ยแบบอาจจะกดออเดอร์เท่าเดิมนะแต่ผมเมื่อก่อนนะครับฟังดีๆนะผมแชร์ประสบการณ์ผมเมื่อก่อนนะครับ สมมติว่าผมกดเอาตัวเลขแบบ 0.1 แล้วกัน ผมกดมานี่ 0.1 นะครับ กราฟลากไปอีกพอร์ตแดงนะครับ เชื่อไหมครับผมจะไม่กด 0.1 แล้ว ผมจะกดออเดอร์ด้านบนเนี่ย 0.2 มีใครเป็นไหมผมว่ามีหลายคนเป็นนะ สักพักนะครับลากขึ้นไปอีก100จุดผมกดออเดอร์อีก 0.3 นะฮะลากขึ้นไปอีก100จุดกด 0.4 ลากขึ้นไปอีก100จุดกด 0.5 เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อ เราเนี่ย จะรู้สึกว่าโอ้ยฉันเนี่ยจะสู้กับมันว่ะไม่รู้แหละมึงจะขึ้นไปถึงตรงไหนนะแต่ถ้ามึงย่อลงมาปั๊บนะออเดอร์ข้างบนเนี่ยกูเนี่ยหลอดแบบจำนวนมหาศาลเดี๋ยวยังไงกูสามารถทำกำไรแล้วปิดรวบทีเดียวป้องแล้วเก็บกำไรได้อย่างแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับใครมีประสบการณ์แบบนี้กด1มาให้หน่อยนะฮะ อันนี้คือเรื่องจริงไม่อิงนิยายนะครับ สิ่งที่ผมค้นพบคือ ผมค้นพบเลยว่า โอ้โห ชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากการเทรดแบบพนันเลยอะณจังหวะนั้นอะผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเทรดแบบเหมือนนักพนันเลยอะเหมือนแบบเฮ้ยคุณเคยเป็นไหมเวลาคุณเล่นอะไรบางอย่าง สมมติว่าผมเล่นการ์ดกับเพื่อนแล้วกันแบบเป็นการ์ดคิดเลขอะไรเงี้ยนะตาแรกเฮ้ยเพื่อนตานี้10 บาทนะครับเพื่อนปอกามาโป้งนะฮะเฮ้ยไม่ได้ว่ะตาต่อไปเดี๋ยวกูขอเบิ้ล20 บาท ตาต่อไปเดี๋ยวกูขอเบิ้ล30 บาท ตาต่อไปเดี๋ยวกูขอเบิ้ล40 บาทนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะทบเพื่อเอาทุนคืนให้เร็วที่สุด นี่คือหลักจิตวิทยานะครับฉะนั้นโจทย์ของการออกจากลูปของเรื่องนี้นะครับ ไม่ต้องปรับเทคนิคเลยครับ ไม่ต้องปรับวิธีการครับ สิ่งที่เราต้องปรับคือปรับ mindset และจิตวิทยาครับ เราไม่จำเป็นต้องเบิ้ลไม้เพื่อให้มันได้ทุนคืนในออเดอร์นั้นๆแบบรวดเร็วครับ สิ่งที่เราทำได้คือวาง stop loss ไว้ครับ ชน stop loss เมื่อไหร่ก็ให้มันจบครับ พอชนจบปุ๊บสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณแค่มีแผน2ในการเข้าใน position ถัดไปแค่นั้นเอง อย่าพยายามที่จะไปเบิ้ลไม้เพื่อให้ได้คืนกลับมาในออเดอร์เดียวนะครับ มันไม่ต่างอะไรจากการที่แบบ คุณมีแฟนคนหนึ่งอ่ะแล้วแบบคุณทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนคุณกำลังจะจากคุณไปอ่ะแล้วคุณก็บอกว่าอุ๊ยคุณอยากได้อะไรแต่ฉันง้อให้เต็มที่เลยเอ้ยคุณอยากได้เงินกี่บาทเอ้ยคุณอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมไหมคุณอยากได้รองเท้าหรือเปล่าคุณอยากได้รถคันใหม่ไหมคุณอยากได้สามีคนใหม่ที่แบบดีกว่าเดิมไหมต่อให้คุณไปง้อไปตื้อแค่เท่าไหร่อ่ะเขายิ่งรำคาญผมบอกเลยพอเขารำคาญเนี่ยเขาไปไวกว่าเดิมอีกนะฮะเพื่อนๆครับ <laughs> เนี่ยคือแบบ มันคือประสบการณ์ตรงนะฮะไม่ใช่ประสบการณ์เรื่องของแบบ สาวทิ้งเลยนะแต่มันคือประสบการณ์ของการเทรดที่ผมเนี่ยพยายามเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นภาพ นะครับโจทย์ของเราเหรออ๋อมึงจะทิ้งกูไปโอเค ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนี่คุณกำลังทิ้งผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกไปแล้วนะฮะโจทย์ของคุณคือทีนี้พอเขาทิ้งคุณไปปุ๊บคุณแค่พัฒนาตัวเองครับคุณแค่ได้เรียนรู้ว่าเอ้ยคุณผิดพลาดเพราะอะไรวะ เอ้ยอะไรที่คุณไม่ดีพอวะ อะไรที่คุณต้องปรับปรุงวะเอ้ยอะไรที่ฉันต้องการพัฒนาตัวเองนะครับไม่ได้พัฒนาตัวเองเพื่อให้เขากลับมานะแต่พัฒนาตัวเองนะครับเพื่อให้ เราเนี่ย ได้สาวสวยคนใหม่ นะครับที่แบบเรียกได้ว่าใช้ไรกว่าเดิม นะครับการเทรดก็เหมือนกันครับ อย่าไปเบิ้ลอย่าไป martingale นะครับอะไรเยอะแยะนะครับ ถ้ามันออกนอกกลยุทธ์ก็คือปล่อยให้มันแพ้ตามกลยุทธ์ของเรา ถ้ามันออกนอกแผนก็คือให้มันแพ้ตามแผนของเราโจทย์ของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่มันแพ้นะครับที่มันชน stop loss ให้เรายินดีครับอย่างน้อยเรามี stop loss ที่เราทำให้มันหยุดแพ้ได้ แต่ย้อนกลับมาครับวิธีการแก้คือคุณต้องมีแผน B ในการนะครับ run position แล้วก็ทำออเดอร์ใหม่ให้เป็นออเดอร์ที่ใหญ่และดีกว่าเดิมนะครับคำว่าใหญ่นะตรงนี้ไม่ใช่หลอดใหญ่ขึ้นนะครับ แต่หมายถึงชนะด้วย risk reward ratio ที่ใหญ่ขึ้นนะครับถามว่าวันนี้เวลาที่ผมเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะ ผมก็จะนิ่งมาก เมื่อก่อนผมเป็นแล้วผมก็เข้าใจคุณรวยแล้วเลย ว่าแบบโอ้โหมันแบบทุกข์ทรมานนะเวลาที่เราเห็นออเดอร์มันผิดทางแล้วเราก็อยากจะเอามันคืนเหลือเกินนะครับแต่ทุกวันนี้ครับผมเข้าใจ mindset นี้แล้วผมก็ออกจาก loop นั้นได้นะครับทุกวันนี้ผมก็แค่อ้าวโดนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันมีแผน 2 ที่ฉันจะ move on ต่อไป แล้วก็สามารถเทรดทำกำไรแล้วก็กลับมาได้นะครับทุกวันนี้ผมใช้ risk reward ratio 2 3 นะครับหมายถึงว่าเออถ้าผมแพ้ผมแพ้ 1%แต่ผมชนะผมจะชนะที่ 2%ถึง 3%นะครับหมายความว่าก็แพ้ก็แพ้ไปดินะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมกลับมาอยู่ที่พอร์ตใหม่เอออยู่ที่ออเดอร์ใหม่นะครับแล้วก็วาง position เพื่อชนะใหม่ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างดีนะครับที่เหมาะในการเทรดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง mindset ที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นคำถามที่ดีมากนะครับจากคุณรวยแล้วที่บอกว่าทำยังไงนะครับหากอยากจะเลิกเทรดในการเข้าออเดอร์ผิดทางแล้วก็เติมไม้เบิ้ลไม้นะครับแล้วก็พอร์ตแตกนะครับนั่นแหละครับถ้าคุณรักเงินของคุณนะครับ คุณรู้ว่าพฤติกรรมนี้มันทำให้คุณพอร์ตแตกนะครับแล้วอยู่คุณยังทำอยู่แสดงว่าคุณยังไม่ได้เรียนรู้ แล้วก็ไม่รักเงินของคุณจริงๆนะครับลองเปลี่ยนพฤติกรรมครับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับชีวิตเปลี่ยนอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็บอกเลยว่า คือพอเราเปลี่ยนได้เนี่ยมันเป็นการฝึกนิสัยในระยะยาว ผมเข้าใจเลยว่าแรก ๆ มันโคตรยากเลยครับในการเปลี่ยนนิสัย แต่พอเปลี่ยนได้นิสัยนี้มันจะติดตัวกับเราไปในระยะยาวครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ mindset นี้ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ไอเดียน่าจะได้วิธีคิดแบบกรอบวิธีคิดแบบใหม่ๆ กลับไปนะครับในการปรับใช้ในการเทรดนะครับผม